ใครมีสิทธิ์ได้รับเงิน 3,000 บาท รอบเก็บตก เปิดคุณสมบัติ 13 ล้านคน รอบเก็บตก มีสิทธิ์ได้รับเงิน 1,000 บาทนาน 3 เดือน คาดจะเริ่มแจกเงินเดือนมิถุนายนนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้ประชาชนจำนวนมากตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่กระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เตรียมชงครม.เสนอใช้งบ 3-4 หมื่นล้านบาท ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง โดยจะแจกเงินคนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ส่วนคนกลุ่มใดจะได้เงินบ้าง จะได้เมื่อไหร่ ได้เท่าไหร่นั้นนะคะ เดี๋ยวทางช่องของเราก็จะมานำเสนอข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะคะ ใครที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่เข้าข่ายจำนวน 13-14 ล้านคนนะคะ โดยจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ 1 ก็คือเป็นคนชรานะคะ 2 เป็นเด็กนะคะ แล้วก็ 3 เป็นผู้พิการ 4 เป็นคนไร้บ้าน 5 เป็นคนที่ตกหล่นไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆ 6 เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบทางสังคมฉุกเฉินในสถานการณ์โควิด -19 นะคะ แล้วก็ 7 นะคะ เป็นประชาชนในพื้นที่ห่างไกลคนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต ก็ซึ่งทำให้พลาดสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะคะ และก็จะได้รับเงินเมื่อไหร่นั้นนะคะ โดยคาดว่าทางกระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะแจกเงินคนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ ส่วนคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนนะคะ แต่ว่าอาจจะชวดเงินได้รับสิทธิ์เงิน 1,000 บาทนะคะ อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็คือการช่วยเหลือดังกล่าวนั้นนะคะ จะต้องตรวจสอบความซ้ำซ้อนเสียก่อนนะคะ โดยคาดว่าจะมีผู้ผ่านสิทธิ์นะคะ รวมประมาณ 12.5 ล้านคนนะคะ และถ้าเคยได้รับเงินจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน หรือว่าเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเก็บตกในรอบนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะทางกระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็จะยื่นให้คณะกรรมการกลั่นกรอง โครงการใช้เงินพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทพิจารณานะคะ หากเห็นชอบก็จะเสนอให้ครม.พิจารณาต่อในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ